แก้วแรกมันพิเศษตรงที่แบบชิมจากแชมป์โลกไง
ไอ้กาแฟแก้วแรกนั้นน่ะกินแล้วรู้สึกยังไง
สนใจลาเต้อาร์ต ก็คือตั้งแต่เจอคนที่เป็นแชมป์โลกคนนั้นนะครับเราอยากไปเป็นบาริสต้าก็เลยแบบสมัครงานแล้วก็ไปลงเรียนเน้นลาเต้อาร์ตตอนนั้นผมไม่รู้หรอกว่ากาแฟอร่อยไม่อร่อยเป็นยังไงผมรู้แค่ผมอยากทำรูปสวยอะ ด้วยที่หน้าเราเป็นเอเชียเขาไม่ได้เชื่อถือว่าเราจะทำกาแฟอร่อย เข้าไปใน6คนสุดท้ายของโลกได้ที่5ผมก็รู้สึกว่าพอละกับไปงานแข่งเนี้ย ผมไปอ่านบทสัมภาษณ์ของแชมป์โลกปี 2015 ผมก็เลยลองมองย้อนกลับมาดูตัวเองเราซ้อมไม่พอจริงๆงั้นลองอีกปีหนึ่งแล้วเราก็ซ้อมซ้อมจนมีวันหนึ่งที่ผมทำในร้านวินาทีนั้นผมรู้เลยว่าแบบอันนี้มันคือแชมป์โลกแน่ๆ